10เหยื่อปลอม พิชิตปลากระสูบ ปลากระสูบหรือจิ้งจอกน้ำจืดนั้นเป็นปลานักล่าที่ตกสนุกพบเจอ3ชนิดคือกระสูบขีดกระสูบจุดและกระสูบสารวินโดยปลากระสูบสารวินนั้นเป็นปลาที่พบเฉพาะในลุ่มแม่น้ำสารวินทั้งในฝั่งไทยและพม่าแถบจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดกาญจนบุรีเท่านั้นส่วนกระสูบจุดนั้นพบเจอมากทางภาคอีสานกระสูบขีดพบเจอได้ทั่วทุกภาคและพบเจอมากกว่ากระสูบจุดนอกจากนี้ยังมีกระสูบไร้ขีดไร้จุดซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นปลากระสูบขีดที่ขีดจางหายไปตามสภาพแหล่งน้ำที่อยู่อาศัยโดยการตกปลากระสูบเหล่านี้นั้นสามารถตกได้ทั้งเหยื่อสดเหยื่อเป็นและเหยื่อปลอมโดยวันนี้ขอนำเสนอเหยื่อปลอมที่นิยมใช้ตกปลากระสูบกันจะมีอะไรบ้างไปชมกันครับอันดับที่10เหยื่อ sinking และ lipless เหยื่อ sinking และเหยื่อ lipless นั้นเป็นเหยื่อที่ทำขึ้นมาเลียนแบบปลาเหยื่อในธรรมชาติทั้งสองชนิดจะเป็นเหยื่อปลอมที่ไม่มีลิ้นโดยเหยื่อ sinking จะเป็นเหยื่อจมน้ำโดยเฉพาะมีทั้งแบบจมเร็วและค่อยๆจมลงไปส่วนเหยื่อ lipless นั้นจะมีทั้งผิวน้ำกลางน้ำและจมลงไปเลยเหยื่อทั้งสองชนิดจะเน้นการสร้าง action ล่อหลอกให้ปลาสนใจทั้ง action ปลาบาดเจ็บ action ส่ายเฉไปมาซึ่งก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของผู้ตกซึ่งเหยื่อเหล่านี้นั้นก็มีทั้งไทยและเทศให้เลือกใช้อันดับที่9 เพนซิล เหยื่อเพนซิลนั้นเป็นเหยื่อเลียนแบบปลาเหยื่อมีทั้งลอยน้ำและจมน้ำในการตกปลากระสูบนิยมแบบลอยน้ำหรือผิวน้ำมากกว่าโดย action ของมันจะส่ายหรือเลื้อยไปมาเหมือนอาการของปลาที่บาดเจ็บว่ายน้ำหนีตายซึ่งเป็นพื้นฐานคุณลักษณะของเหยื่อชนิดนี้ใช้ในการตกปลากระสูบได้ดีสำหรับนักตกปลาที่คุ้นชินกับ action เหยื่ออันดับที่8 ป๊อปเปอร์ ป๊อปเปอร์เป็นเหยื่อผิวน้ำคลาสสิกอีกตัวหนึ่งที่นิยมใช้ตกปลากระสูบโดยนิยมใช้ตามแหล่งหมายโล่งตีเลาะตามริมฝั่งริมตลิ่งหรือตามแหล่งหมายที่คาดว่ามีตัวปลานักล่าถือเป็นเหยื่อรุ่นบุกเบิกที่ใช้ตกปลากระสูบด้วย action ที่มากับเสียงป๊อกตีน้ำเรียกให้ปลากระสูบและปลานักล่าอื่นให้ความสนใจในตัวมันได้อย่างดีอันดับที่7 มินิสปินเนอร์เบทเป็นเหยื่อที่ย่อส่วนจาก spinnerbait ปกติให้เล็กลงมีขนาดพอเหมาะกับเกมปลากระสูบโดยการใช้งานก็เหมือน spinnerbait ทั่วไปตีไปแล้วกรอซึ่งเหยื่อจะอยู่ในระดับต่ำกว่าผิวน้ำประมาณ 30-60 เซนติเมตรใบ spin จะทำหน้าที่หมุนคล้ายการเคลื่อนไหวของปลายิ่งกระทบแสงก็จะมีความแวววับเหมือนเกล็ดปลาตาเบ็ดจะเป็นหัวจิ๊กรูปปลาบางรุ่นก็ใส่พู่บางรุ่นก็ปล่อยเปลือยสามารถใช้ตกปลากระสูบในแหล่งน้ำโล่งใสได้ดีนอกจากนี้ยังสามารถใช้การเจอคันเข้ามาช่วยได้ เช่นการปล่อยจมถึงพื้น แล้วค่อยๆเจอเก็บสาย สร้าง action ให้เหยื่อขึ้นมาเรื่อยๆ เหมาะกับหมายน้ำลึกที่ปลากระสูบนอนรัง หรือตีเลาะตามริมฝั่ง อันดับที่ 6 ปลายางหนอนยาง เหยื่อปลายางหนอนยาง ก็เป็นอีกชนิดเหยื่อที่สามารถตกปลากระสูบได้ ไม่ว่าจะปลายางกับหัวจิกแบบต่างๆ ปลายางหนอนยางแบบ Texas rig Carolina rig เหยื่อหนอนยางขนาดเล็กสำหรับงานอาจิ หรือปลายางที่มี action เหยื่อเหมือนกระดี่เหมือนปลั๊กก็ใช้ได้ผล ขึ้นอยู่กับสภาพหมายที่เหมาะสมกับ action เหยื่อยางนั้นๆ อันดับที่ 5 เหยื่อ jig ไมโครจิ๊ก เหยื่อ jig ที่นิยม jig ตามทะเล หากเลือกขนาดที่พอเหมาะพอดี ก็สามารถนำมาใช้ตกปลากระสูบได้เช่นกัน รวมไปถึงไมโครจิ๊กที่มีขนาดย่อเล็กลง ก็ยิ่งเหมาะกับงานตกปลากระสูบ โดยสามารถตกแบบการ jig ในทะเล ก็คือทิ้งดิ่งลงไป แล้วเก็บสายกลับมา พร้อมกับการ jerk คันสร้าง action ช่วย ทั้งนี้การใช้งานยังสามารถตีออกไป แล้วกรอกลับมาเหมือนเหยื่อ spoon ได้อีกด้วย ขึ้นอยู่กับเทคนิคของผู้ตก อันดับที่ 4 กระดี่เหล็กและเหยื่อไวเบรชั่น กระดี่เหล็กหลายๆ คนอาจไม่คิดว่าเหยื่อกระดี่เหล็กนี้นั้นจะตกปลากระสูบได้ แต่จริงๆแล้วถือเป็นเหยื่อไม้ตายอีกตัวหนึ่งที่ใช้ตกปลากระสูบวังกระสูบน้ำลึก ซึ่งเจ้ากระดี่นี้นั้น ความสามารถของมันก็คือ สามารถมุดเข้าไปถึงแหล่งรังกบดานของเหล่าปลากระสูบได้ รวมไปถึงเหยื่อในกลุ่มไวเบรชั่นที่มี action คล้ายกันก็ใช้ได้ผล อันดับที่ 3 ปลั๊กสำหรับงานตกกระสูบนั้นจะใช้ขนาดไม่ใหญ่มาก 3-6 เซนติเมตร หรืออาจมากกว่านี้ในปลาขนาดใหญ่ ใช้ได้ทั้งดำตื้น ดำลึก ตามระดับการอยู่อาศัยของปลาในแหล่งหมาย ถือเป็นเหยื่อที่ใช้กันมายาวนาน สามารถใช้ได้ตามแหล่งน้ำนิ่ง น้ำไหล เน้นหมายโล่งอุปสรรคน้อย ยิ่งหากเจอฝูงกระสูบที่กำลังโจมตีเหยื่อก็สามารถตีเข้ากลางฝูงด้วย action ที่เหมือนปลาเหยื่อในธรรมชาติ ก็จะไล่ฮุกกัดอย่างไม่ระแวง อันดับที่ 2 สปินเนอร์ เลี่ยมหรือเหลี่ยม สปินเนอร์ และเหยื่อ handmade จากดินแดนอีสาน อย่างเลี่ยมหรือเหลี่ยม ที่มีลักษณะการใช้งานคล้ายๆกัน เป็นเหยื่อที่นิยมตกปลากระสูบจุดมากทางภาคอีสาน โดยเลี่ยมหรือเหลี่ยมนั้น เมื่อก่อนนักหาปลาท้องถิ่นจะใช้เหรียญสลึงเหรียญ50 สตางค์หรือแม้กระทั่งเหรียญบาท มาตีให้รีและแบน เจาะรูร้อยเอ็นผูกตาเบ็ดและใช้คันไม้ไผ่ยาวๆในการลากตกปลากระสูบหรือปลาสูดส่วนสปินเนอร์นั้นก็เป็นเหยื่อเด็ดอีกตัวที่ใช้งานคล้ายกัน และได้ผลดีมาก อันดับที่ 1 สปูน ไมโครสปูน ถือเป็นเหยื่อคลาสสิกที่ใช้ในการตกปลากระสูบมาอย่างยาวนาน และใช้ได้ผลดี ทั้งในแหล่งน้ำนิ่ง น้ำไหล อ่างเก็บน้ำ แม่น้ำ หรือหมายพื้นที่โล่งต่างๆ โดยทั้งสปูนและไมโครสปูนก็จะมีการใช้งานที่เหมือนกัน เพียงต่างกันที่ขนาดและตาเบ็ดที่ใช้ โดยมากสปูนจะใช้เบ็ด3ทาง ส่วนไมโครสปูนส่วนใหญ่มักใช้เบ็ดตาเดียว ครับ เหยื่อเหล่านี้ที่นำเสนอไป ก็เป็นเหยื่อที่สามารถตกปลากระสูบได้ดี นอกจากนี้อาจมีเหยื่ออื่นๆที่ปลากระสูบกัด เช่นเหยื่อกบกระโดด กบยาง บัตเบตแต่สถิติการได้ตัวก็ยังน้อยกว่าบรรดาเหยื่อที่ได้จัดอันดับไป เหยื่อแต่ละตัวก็มีข้อดีข้อเสียในตัวของมัน ไม่มีตัวไหนดีสุด เจ๋งสุด ก็ควรมีติดกระเป๋าติดกล่องไว้หลายๆตัว เลือกใช้ตามสภาพหมายหน้างานนั้นๆ และสิ่งสำคัญคือเทคนิคของแต่ละคนในการสร้าง action การปรับประยุกต์ใช้ ซึ่งบางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ส่วนประสิทธิภาพ ประสิทธิผลของเหยื่อในแต่ละชนิดจะเป็นอย่างไร คงต้องไปลองด้วยตัวเองนะครับ ขอให้โชคดีครับ ก่อนจากกันขอฝากร้านไทบ้านฟิชชิ่งร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอม และอุปกรณ์ตกปลาต่างๆ ทั้งปลีกและส่ง ทางเพจ Facebook Shopee Lazada และร้านเหยื่อปลอมน้องใหม่ ทีบีลัวทาง TikTok อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ